ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา จัดทำชุดการสอนนะครับ ในระบบ เอ็น เอฟ อี kalasin LMS นะครับ คือระบบ Learning Management System นะครับ ซึ่งในวิดีโอนี้จะมี รายละเอียด การจัดทำชุดการสอนดังนี้นะครับ ก็คือในชุดการสอนจะมีไฟล์วิดีโอประกอบการสอนนะครับ ไฟล์วิดีโอส่วนเนื้อหานะครับ อันนี้จากคู่มือฉบับเต็ม แล้วก็ ไฟล์วิดีโอเนื้อหา ฉบับย่อนะครับ แล้วก็เป็นการแยกไฟล์เนื้อหาฉบับย่อ แล้วก็มีการสร้างแบบทดสอบก่อนเรียนหลังเรียน อันดับแรกเราก็ไปเข้าระบบโดย ผ่านเว็บเบราว์เซอร์นะครับ kalasin ดอท เอ็น เอฟ อี แอล เอ็ม เอส ดอท คอม ครับ เปิดเข้ามาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ไปเลือกที่เมนูเข้าใช้งานระบบ แล้วก็ Login User ตามที่เราได้ User แล้วก็ Password ไปนะครับ วิดีโอนี้เราจะจัดทำชุดการสอนนะครับ ก็ไปที่ จัดการชุดการสอนนะครับ แล้วก็ ชุดการสอนของฉันเนื้อหาบทเรียนนะครับ โดยคลิกที่ปุ่มเพิ่มเนื้อหาบทเรียน ปุ่มสีฟ้าอยู่ด้านบนขวานะครับ ก็จะให้กรอกรายละเอียด ต่างๆนะครับ ลงไป ว่ารายวิชานี้มีอะไรบ้างครับ ก็ อันไหนกรอกได้ก็กรอกให้ครบนะครับ เลือกกลุ่มสาระการเรียนรู้ให้ถูกต้องด้วยนะครับ ห้า กลุ่มสาระการเรียนรู้ ตัวอย่างนี้นะครับ ผมจะเลือกเป็นกลุ่มสาระทักษะการเรียนรู้ เขียนไว้ให้ในสไลด์ Copy มาได้เลย ก็ไปเลือกนะครับว่าจะเอา รายวิชาไหน ในที่นี้นะครับผมขอเลือกเป็นทักษะการเรียนรู้ระดับประถม นะครับ ก็ เลือกดาวน์โหลดมาได้เลยนะครับ นี่นะครับ ปุ่มดาวน์โหลดจะอยู่ตรงนี้ครับ คลิกดาวน์โหลดเลย เมื่อโหลดเสร็จแล้วก็ไปดูว่าขนาดไฟล์เท่าไหร่ เช็คขนาดไฟล์นะครับ โดยคลิกขวาที่ไฟล์แล้วก็ Properties นะครับ ครับจะโชว์ขนาด อันนี้เป็นขนาด เก้าสิบหก เมกะไบต์ ซึ่งระบบ LMS ของเรา รับได้เพียง ห้าสิบ นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะทำการ ย่อขนาดไฟล์นะครับ ก็เข้า Google ค้นหาเลยครับ พิมพ์ว่าลดขนาดไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ ทีนี้ก็มาเลือกเว็บไซต์เลยว่าจะเอาเว็บอะไร ผมเอาเว็บแรกนี่แหละ ลองดูนะครับ จะได้ไหม เขาก็จะให้เลือกไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ ไฟล์ที่เราโหลดมาเมื่อกี้ นี่นะครับ ก็เลือกไฟล์กด Open เลือกคุณภาพ คุณภาพดีนะครับ แล้วก็ การบีบอัดดี ก็คลิกที่บีบอัดเลยครับ เขาก็จะอัปโหลดไฟล์ขึ้นไป เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็ อัปโหลดแล้วก็บีบอัดเสร็จแล้ว ไม่น่าเชื่อนะครับ เหลือขนาด จาก เก้าสิบ เหลือ หนึ่งจุดเจ็ดสอง แล้วก็ ดาวน์โหลดให้อัตโนมัติแล้วนะครับ ลองเปิดดูว่าใช้ได้ไหม ไปเช็คดูครับ อ่า นี่มันจะ มันจะเพิ่มชื่อให้นะครับ ขนาด หนึ่งจุดเจ็ดสอง เมก จริงๆนะครับ ลดขนาดไฟล์ กลับมาดูที่ หน้าเว็บหลักของเรานะครับ โหลดไฟล์เรียบร้อยแล้ว แต่ว่า เมื่อกี้นะครับยังไม่ได้บันทึก ข้อมูลรหัสหลักสูตรอะไรต่างๆนะครับ เราก็เปิดดูนะครับ เมื่อกี้ในไฟล์ที่เราโหลดมาว่า เป็นเรา ทำรายวิชาอะไรครับ ทร หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง เลือกระดับผู้เรียนนะครับ ประถมศึกษา อันนี้จะว่างไว้หรือจะใส่ไป ทั้งหมดก็ได้นะครับ ผู้เรียนในกศน อันนี้ก็จะเลือกว่าอยู่ตำบลไหน อย่างไร อันนี้ผมเลือกเป็นจังหวัดนะครับ จะทำคลังของจังหวัดไว้ สถานะ เลือกเป็นเปิดใช้งาน อ่า แล้วก็จะสามารถใส่ปกตรงนี้ได้นะครับ ลองเอารูปมาใส่ดูครับ คลิกตรง image small นะครับ ไป เลือกรูปภาพมา image content นะ ลองใส่รูปเดียวกันไปนะครับ เสร็จแล้วก็อย่าลืมเซฟนะครับข้างล่าง ต่อไปครับก็มาใส่เนื้อหา โดยคลิกที่เนื้อหาแล้วก็ไปที่ เพิ่มหัวข้อ หัวข้อแรกก็จะใส่เป็น เนื้อหา รายวิชา รายวิชาทักษะการเรียนรู้ ไปเลือกไฟล์ ที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อกี้ นี่นะครับ ดาวน์โหลดมาแล้วก็ย่อขนาด ลดขนาดไฟล์เรียบร้อยแล้ว ส่วนข้อมูลรายละเอียดเนื้อหาก็ ก็ควรใส่ให้ครบนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่าง ลำดับที่ อันนี้เป็นลำดับที่ เอาเป็นลำดับที่หนึ่งนะครับ เป็นไฟล์แรกก็กดบันทึกเลย ครับ สังเกตดูนะครับ อ่า เราแนบไฟล์ไปหนึ่งไฟล์ครับ มันก็จะโชว์มาหนึ่งไฟล์ อย่างนี้นะครับ เนื้อหา รายวิชาฉบับเต็ม เราลองพรีวิวดูใหม่อีกรอบนะครับ มาแล้วนะครับ เนื้อหารายวิชาฉบับเต็ม ก็สามารถ นักเรียนก็จะสามารถดาวน์โหลดได้ พิมพ์ได้นะครับ โอเค ต่อไปก็ใส่เป็น เนื้อหารายวิชาทักษะการเรียนรู้ฉบับย่อ นะครับ กลับมาที่หน้าเดิม แล้วก็ เพิ่มหัวข้อครับ ตอนนี้ผมยังไม่โหลดไฟล์มานะครับ ไป โหลดไฟล์ตามลิงก์ก่อน อันนี้คลิกขวาก็ดาวน์โหลดได้เลยนะครับ อยู่ใน Google Drive ไปดูขนาดไฟล์ครับว่า ใส่ในระบบได้ไหม นี่ครับ หนึ่งเมกกว่า ใส่ได้สบาย อันนี้ไม่ต้องลดขนาดไฟล์นะครับ เนื่องจาก ขนาดไฟล์มันเล็กอยู่แล้ว โอเค นี่ครับ ขึ้นโชว์มาแล้ว เมื่อกี้ลำดับที่หนึ่งแล้วต่อไปเป็นลำดับที่สองนะครับ เสร็จแล้วกดบันทึก อ่า มาแล้วครับ มีสองหัวข้อแล้ว พรีวิวดูครับ มีจริงไหม อ่า ฉบับย่อนะครับ เป็น อันนี้เป็น คู่มือพัฒนาผลสัมฤทธิ์ ทางการเรียน อีกอันหนึ่งเป็นหนังสือเรียน โอเค ต้องไปเปลี่ยนชื่อให้มันตรงก่อน นะครับ เปลี่ยนชื่อก็กดเข้ามาที่เมนูแก้ไขนะครับ หนังสือเรียน รายวิชาทักษะการเรียนรู้ อีกอันนึงเป็นคู่มือ พัฒนาผลสัมฤทธิ์ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรายวิชาทักษะการเรียนรู้ครับ เสร็จแล้วกดบันทึก ตอนนี้ได้มาเป็นสองส่วนแล้วนะครับ จะมีหนังสือเรียนรายวิชาทักษะการเรียนรู้กับ คู่มือ พัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรายวิชาทักษะการเรียนรู้ ต่อไปนะครับก็จะทำแบบทดสอบ ก่อนเรียน ของบทที่หนึ่งนะครับรายวิชาทักษะการเรียนรู้ ก็ไปที่เมนูจัดการชุดการสอนแล้วก็ จัดการแบบทดสอบครับ วิธีทำก็คือ มาที่ชุด จัดการสอนแล้วก็จัดการแบบทดสอบ แล้วมาเพิ่มชุดแบบทดสอบ ทีนี้ก็กรอกรายละเอียดลงไปนะครับ รหัสแบบทดสอบก็ใส่ให้มัน ตรง ตามรหัสรายวิชาครับ ทร หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ศูนย์หนึ่ง อันนี้ผมแยกบทนะครับ เป็นบทที่หนึ่งก็เป็น ขีด ศูนย์หนึ่ง นะครับ ถ้ามีหกบทก็ ขีดศูนย์หนึ่งถึงศูนย์หก ซึ่งแบบทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียนจะทำเป็น แบบแยกบทครับ ก็คือบทละ สิบ ข้อ ตั้งชื่อแบบทดสอบนะครับ กรอกรายละเอียดให้ครบทุกอย่าง ถ้าในกรอกได้ครับ ครับ ตอนนี้ก็กรอกรายละเอียดลงไปนะครับ เป็นแบบทดสอบก่อนเรียนนะครับ บทที่หนึ่ง ก็ใส่คำอธิบายโดยย่อครับ จงเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดเพียงข้อเดียวครับ กดเซฟนะครับ แบบทดสอบก่อนเรียนบทที่หนึ่ง นี้เราก็ไปเพิ่ม รายละเอียดในชุดข้อสอบนี้นะครับ ว่าเราจะทำกี่ข้อ ก็คลิกที่เพิ่มนะครับ แล้วก็เพิ่มหัวข้อคำถาม เข้าไป หาข้อสอบที่เราเตรียมไว้ นี่ผมจะไม่ใส่ไม่ใส่เลขไปด้วยนะครับ เพื่อให้มีการสลับ ข้อคำถามแล้วก็สลับช้อยชื่อหัวข้ออันนี้ก็คือคำถามของเรานะครับ ทีนี้ประเภทคำถามก็คือเลือกแบบหนึ่งคำตอบ ผมเลือกเป็นแบบหนึ่งคำตอบนะครับ ถ้ากรณีที่จะทำมาเป็น ใบงานครับ ก็ทำแบบเดียวกัน แต่ว่าต้องมาเลือกประเภทคำถามเป็นแบบ อัตนัยหรือความเรียงนี่นะครับ ในที่นี้เลือกแบบหนึ่งคำตอบ ลำดับที่นี้ก็ไม่ใส่ เพราะว่า เผื่อแรนดอมโจทย์นะครับ แล้วก็เพิ่มหัวข้อคำถามให้ครบสิบข้อครับ ตอนนี้คำถามก็ ครบสิบข้อแล้วนะครับ เสร็จแล้วทีนี้ก็ไปใส่ช้อยให้กับข้อต่างๆครับ เช่น ข้อแรกที่เราพิมพ์ลงไปนะครับ โดยที่ ไปเมนูตัวเลือกนะครับ ของข้อที่หนึ่ง แล้วก็ไป Copy ตัวเลือกมานะครับ ที่เราได้เตรียมไว้แล้ว ใส่ที่ช้อยคำตอบแล้วก็ กดบันทึก ก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ จนครบ เมื่อครบแล้วก็ต้องไปเลือกว่าคำตอบไหนเป็นคำตอบที่ถูกนะครับ เป็นการเรียนรู้ที่ไม่พึ่งพาใครครับ ทดสอบดูนะครับ เปอร์เซ็นต์ ใส่เป็นหนึ่งร้อยครับ ก็บันทึกข้อมูล เมื่อบันทึกข้อมูลเสร็จแล้วก็ลองมา เปิดแบบทดสอบดูครับ ว่าข้อไหนที่ทำเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไงครับ อันนี้ก็คือข้อแรกของเรา การเรียนรู้ด้วยตนเองสำคัญอย่างไรครับ ก็จะมีช้อยขึ้นมานะครับ อันนี้ทดสอบดูนะครับ ดูข้อต่อไปครับ อันนี้ก็คือถ้ายังไม่มีช้อยจะเป็นแบบนี้ครับ ก็ เช็ค ทุกข้อเลยนะครับ เราก็ไปทำให้มัน ครบทุกข้อด้วยนะครับ ซึ่งข้อสอบก่อนเรียนและหลังเรียนก็จะทำเหมือนกันนะครับ วิธีการ แต่ว่าจะแตกต่างโดยวิธีใช้ก็คือ ข้อสอบอ่าก่อนเรียนก็คืออาจจะเปิดไว้ตลอด แต่ว่าข้อสอบหลังเรียนเราจะกั้นสอบไว้ก่อน จนกว่าจะอ่า ให้เรียนเสร็จนะครับ ค่อยจะเปิด ให้เข้าไปทำการทดสอบได้นะครับ ต่อไปครับเป็นวิธี นำแบบทดสอบ เข้ามาสู่ ชุดการสอนของเรานะครับ ที่เราทำแบบทดสอบไว้ไปที่ จัดการแบบทดสอบครับ เลือกที่แก้ไขนะครับ แล้วก็ Copy เอา เลข ไอ ดี ชุดนี้นะครับไปกลับไปที่ชุดการสอน นี่นะครับ แล้วก็ตั้งหัวข้อแบบทดสอบขึ้นมา และนำเลขนะครับมาวางไว้ตรงที่ รหัสชุดแบบทดสอบนะครับ กดบันทึกมาแล้วนะครับ กด Preview ดูครับ แบบทดสอบก่อนเรียนบทที่หนึ่ง นี่นะครับ ก็จะสามารถใช้งานได้ ต่อไปครับก็คือการเอา วิดีโอครับ ในที่นี้จะเอาจาก YouTube เข้ามาแทรกในชุดการสอนของเรานะครับ ซึ่งวิดีโอที่เอามาแทรกนี้สามารถนำมาได้ทั้งจาก YouTube และวิดีโอที่เราสร้างเองเราอัพขึ้นไปในระบบ ก็ มีข้อจำกัดว่าวิดีโอนั้นต้องไม่เกิน ห้าสิบ เมกะไบต์ ซึ่ง กลุ่มพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาได้รวบรวมไว้แล้ว แยกเป็นบทต่างๆให้ ดีมากนะครับ นี่ครับ เจอแล้ว
รายการ
อ่ะแล้วก็ก๊อปด้านบนมาเลยนะครับ คลิกขวา Copy นะครับ คัดลอก ไปที่ชุดการสอนของเรา เพิ่มหัวข้อ วิดีโอ ประกอบ การสอน บทที่หนึ่ง บทที่หนึ่งครับ การเรียนรู้ด้วยตนเอง ทีนี้ก็จะมาวาง ลิงก์วิดีโอครับ โดยที่คลิกใส่รูปวิดีโอนะครับ ครับ ก็ขึ้นมาโชว์แล้ว ก็กดบันทึกได้เลย พรีวิวดูครับ ลืมใส่ลำดับนะครับเมื่อกี้ แต่ว่าก็สามารถเปิดได้
รายการต่อไปนี้เป็น
สู่เนื้อหาในเรื่องที่สองกันนะคะ การกำหนดเป้าหมายและ
ก็มีอีกหลายวิธีนะครับที่จะแทรกวิดีโอได้นะครับ ก็แล้วแต่ท่านใดจะถนัดนะครับ อันนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น สีนะครับ มันก็จะมีวิธีการ ใส่ source code embed ตัวนี้ได้นะครับ ใส่ iframe ปรับแต่งเองได้ แต่ว่าวิธี การแทรกแบบเมื่อกี้จะง่ายที่สุดแล้ว หรือว่าการอัปโหลดไฟล์ขึ้นเอง ถ้าเรามีไฟล์วิดีโอ อันนี้ก็สามารถคลิกเลือกได้ ตรงที่เอกสารแนบนี่เลยครับ ก็จะเลือกไฟล์ วิดีโอของเราแทรกเข้าไปได้ ก็เหลือขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ ในวิดีโอนี้ก็คือขั้นตอนการแยกไฟล์แยกแยกเนื้อหาของไฟล์นะครับ แยกบทนะครับ คู่มือพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน แยกบทก็มีหลายวิธี วิธีที่หนึ่งก็คือสั่งปริ้นให้ออกมาเป็น พี ดี เอฟ วิธีที่สองคือ ใช้โปรแกรมจัดการ พี ดี เอฟ ต่างๆ โดยเป็นโปรแกรมที่ติดตั้งในเครื่อง หรือว่าถ้าใครไม่มีโปรแกรมก็สามารถทำผ่าน อินเทอร์เน็ตได้นะครับ ในการ เขาเรียกว่าการแยกไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ ก็จะ สาธิตให้ดูนะครับว่าทำยังไงครับ วิธีที่หนึ่งก่อนนะครับ ก็คือสั่งปริ้นเป็น พี ดี เอฟ แต่ว่าเครื่องบางคนอาจจะทำไม่ได้ แต่ถ้าเป็น Google Chrome เวอร์ชันใหม่นะครับ ก็จะทำได้ อันดับแรกก็ไปที่ไฟล์ที่เราต้องการจะนำมาแยกบท อันนี้ทำผ่าน Google Chrome เลยนะครับ แล้วก็ไปดูก่อนว่า บทที่หนึ่งเริ่มจากหน้าไหนนะครับ ครับบทที่หนึ่ง อันนี้เริ่มจากหน้าเจ็ดนะ ไปถึง หน้าสิบเอ็ดนะครับ วิธีการก็คือสั่งปริ้น นะครับ โดยกด Ctrl บวกตัว P หรือว่าไปที่รูปเครื่องปริ้นด้านมุมนี่เลยก็ได้ นะครับ ทีนี้ปลายทางเราก็จะเลือกเครื่องปริ้นเป็น Microsoft Print to พี ดี เอฟ ก็หน้าที่กำหนดนะครับ เจ็ดถึง สิบเอ็ด นะครับ ก็จะแสดงตัวอย่างให้ดู ว่า เจ็ดถึงสิบเอ็ด นะครับ ถูกไหม ถูกแล้วก็กดพิมพ์เลยครับ กดพิมพ์แล้วก็หาที่บันทึกครับ อันนี้บันทึกไว้ที่ โฟลเดอร์ดาวน์โหลด บท ที่หนึ่ง อ่า แค่นี้นะครับ เราก็จะได้ไฟล์ พี ดี เอฟ ที่เราแยกมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ไปเปิดดู นี่นะครับ ก็จะเหลือเพียงห้าหน้าเท่านั้น ทีนี้เราก็อัปโหลด อัปโหลดข้อมูลบทที่หนึ่งเข้าไปในชุดการสอนของเราครับ โดยไปที่เพิ่มหัวข้อ ครับ ก็เหมือนเดิมครับ ก็ไปแนบไฟล์ ก็ทำเหมือนกันอย่างนี้ทุกบทนะครับ ก็จะได้ ชุดการสอน ที่สมบูรณ์ ลำดับที่เมื่อกี้ถึงสี่แล้วต่อไปก็จะเป็นห้าครับ โอเค ไปพรีวิวดูนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นมีทั้งหมด ห้า หัวข้อแล้ว แต่ว่าในบทที่หนึ่งก็ยังไม่สมบูรณ์ครับ ก็ยังขาดแบบทดสอบหลังเรียนนะครับ เราก็จะสมมุติว่าแบบทดสอบที่เราทำเมื่อกี้เป็นแบบทดสอบหลังเรียนด้วยครับ ก็ไปก๊อป ไอ ดี มาเพื่อทำแบบทดสอบหลังเรียนของบทที่หนึ่ง สามารถทำแยกกันได้นะครับ ระหว่างแบบทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียน เราก็เอารหัสมาวางตรงนี้นะครับ เราก็ตั้งชื่อหัวข้อ แบบทดสอบหลังเรียน บทที่หนึ่งนี่นะครับ การจัดทำชุดการสอนก็มีเพียงแค่นี้นะครับ ก็คือจะมีเมื่อกี้จัดลำดับยังไม่ถูก ก็เปลี่ยนใหม่ ก็คืออันดับแรกก็จะมีหนังสือเรียนรายวิชานะครับ ก็มีคู่มือพัฒนาผลสัมฤทธิ์ แล้วก็มีแบบทดสอบก่อนเรียน วิดีโอประกอบการสอน ซึ่งในวิดีโอนี้ในไฟล์วิดีโอนี้จะสามารถเพิ่มได้มากกว่า หนึ่ง วิดีโอนะครับ เมื่อกี้ใส่ไปแค่วิดีโอเดียว วิธีเพิ่มวิดีโอนะครับ มากกว่า หนึ่ง วิดีโอในหัวข้อเดียวกันครับ ในกรณีที่ตัวอย่างนี้ก็คือบทที่หนึ่งนี้มีลิงก์วิดีโออยู่สองลิงก์นะครับมีลิงก์วิดีโออยู่สองลิงก์ทำยังไงนะครับ ถึงจะเอาวิดีโอแทรกเข้าไปทั้งสองได้ครับ ไปที่วิดีโอครับ ไปแก้ไขครับ อันนี้ก็คือทำเสร็จแล้ว วิธีลบก็แค่นี้ครับ กดลบ แล้ววิธีแทรกเข้ามาครับ อย่าลืมให้เคอร์เซอร์นะครับ มาอยู่ตำแหน่งที่วิดีโอที่แทรกเข้ามาใหม่ครับ จะให้จะให้อยู่ตรงไหนว่าอยู่ก่อนหรืออยู่หลังวิดีโอเดิมครับ ก็คัดลอกแล้วก็มากดที่รูปวิดีโอครับ ก็วางลิงก์ลงไป insert อ่า มาแล้วครับ กดบันทึกข้อมูล ตอนนี้ก็ไปทดสอบดูวิดีโอที่เราแทรกเข้ามาว่าในหัวข้อนี้นะครับ มีสองวิดีโอนะครับ ถูกต้อง อันนี้ก็คือ เสร็จเรียบร้อยนะครับในส่วนบทที่หนึ่ง ต่อไปก็จะเป็น บทที่ สอง สาม สี่ ห้า หกครับก็แล้วแต่รายวิชานะครับก็ทำ แบบนี้ทุกบทนะครับ แล้วก็จะมี ข้อสอบแบบรวมอีกชุดหนึ่งครับก็ ข้อสอบแบบรวมอีกชุดหนึ่งอยู่ หัวข้อสุดท้ายนะครับก็คือจะรวมข้อสอบทุกบทเข้าไป